เก้า เทคนิคช่วยให้ขายดีใน Shopee ห้ามพลาดฟังให้ได้แล้วทำตาม สวัสดีครับก็พบกันอีกนะครับผมตุ๊กพิลมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับวันนี้มีอะไรวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะครับก็คือผมก็ไปนั่งรวบรวมเอาเทคนิคเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องของการที่ถ้าเราจะขายของใน Shopee เนี่ยเราต้องทำประมาณเก้า เก้าวิธีนี้นะครับอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าผมขาดตกอะไรไปอะไรไปหรือเปล่ายังไงเพื่อนเพื่อนๆช่วยเสริมแล้วกันเนาะอันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเลยนะครับก็คือเราจะต้องเข้าไปนะครับปรับแต่งหน้าร้านของเราก่อนนะครับคราวนี้เนี่ยเราเข้ามาปรับแต่งหน้าร้านเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ในส่วนของนะครับก็คืออ่าตอนนี้ผมขอใช้เป็นคอมแล้วกันเพราะว่ามันจะสะดวกนะครับถ้าเป็นมือถือก็คือเข้าไปใช้อ่าในในส่วนของมือถือได้เลยนะนะครับวิธีการปรับแต่งหน้าร้านก่อนเลยเป็นอันดับแรกก็คือให้เราเข้าไปที่ในส่วนของตัวนี้นะครับปรับแต่งหน้าร้านนะครับการตั้งค่าหน้าร้านการปรับแต่งนะครับก็คือจะอยู่ในส่วนของตัวนี้เห็นไหมนะครับส่วนนี้เราจะต้องปรับแต่งเพื่อรูปพวกรูปภาพ cover รูปภาพต่างๆตรงนี้นะครับอาจจะเป็นแบรนด์ของเราหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับอาจจะมีรูปภาพตรงนี้เพื่อทำอะไรเพื่อให้มันจูงใจนะครับสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านลูกค้าของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนไหนอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะจำเป็นก็คือในส่วนของเอ่อตรงนี้นะครับข้อมูลรายละเอียดเนี่ยเราต้องใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือให้ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือเรื่องของเรื่องแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือการปรับแต่งหน้าร้านเนี่ยของเรานะครับให้มันดูน่าเชื่อถือนะครับเราอาจจะไปส่องดูตามเพจของพวกร้านของกลุ่มคนที่เขาขายดีเขาทำยังไงครับปรับแต่งร้านค้าเขายังไงให้มันดูสวยงามแล้วก็น่าน่าเชื่อถือนะครับก็ลองลองเข้าไปปรับใช้ดูอันนี้ก็ยืมของน้องเข้ามายังยังก็เอ่อยังไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเนาะนะครับอันนี้ก็คือข้อแรกก็คือทำอะไรครับปรับแต่งนะครับหน้าร้านให้ดูน่าเชื่อถือคราวนี้ต่อมาในข้อที่สองนะครับก็คือออกมาที่หน้าหลักก่อนต่อมาอีกข้อหนึ่งที่จะช่วยให้เราขายขายของได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะครับก็คือใน Shopee เนี่ยให้เราเข้ามาที่หน้าหลักหน้าหลักนะครับก่อนพอเราเข้ามาที่หน้าหลักแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีให้เราเลือกโปรโมทสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกโปรโมทสินค้าหรือว่าโปรโมทร้านค้าซึ่งการโปรโมทตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถโปรโมทได้ฟรีนะครับจะโปรโมทสินค้าได้ประมาณห้ารายการนะครับตรงนี้ก็คือโปรโมทเนี่ยได้ห้ารายการห้ารายการนะครับแล้วก็ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับตอนหนึ่งแคมตอนหนึ่งอ่าตอนหนึ่งการโปรโมทหนึ่งชุดนะครับ อืม แปลว่าทุกๆสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเข้ามากด โปรโมทฟรีเนี่ยนะครับได้ อ่ะนะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยให้เราขายดี มีหลายคนถามว่ามันจะช่วยได้จริงไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะนะครับแต่ว่ามันคืออีกหนึ่งวิธีที่ผมเองเนี่ยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยผมก็ได้ลองบอกว่าให้ลองทำหลายๆคนเขาก็สามารถขายของได้จากการโปรโมทฟรีไม่ได้ลง ad โฆษณา กับกับทาง Shopee เลยนะ อันนี้คือต้องบอกประมาณแบบนี้ครับ นะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะที่เอามาบอกนะครับอ่ะสองเทคนิคแล้วถูกต้องไหมก็คือการโปรโมทฟรีของของ Shopee ที่เขามีให้เราโปรโมทครั้งละห้ารายการอันนี้เราเลือกโปรโมทได้ นะครับกับ อ่ะยังอยู่ที่ตัวเดิม การเสียเงินนะครับโปรโมทกับทาง Shopee นั่นเอง ใน Shopee เนี่ยเขาจะมีให้เราเสียเงินทำ ad โฆษณาหรือว่าทำการโปรโมทสินค้านะครับซึ่งตัวนี้เขามีสองส่วนให้เราได้ ใช้นะครับส่วนแรกก็คือจะเป็นเรื่องของการใช้ keyword นะครับ กับส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของการใช้ นะครับอ่า target targeting ad อ่า ad ก็คือตรงนี้จะเป็นสินค้าที่คล้ายคลึงกัน มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าคล้ายคลึงกันคืออะไร สินค้าที่คล้ายคลึงกันแบบนี้ ก็จะสามารถช่วยให้ อ่าขายของได้หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่ายิง ad โฆษณาหรือว่ายิงโฆษณาเนี่ยไปให้ตรงกลุ่มเป้าหมายได้มากที่สุดซึ่ง ในการทำ ad โฆษณาของทั้งสองวิธีเนี้ยผมได้ ทำการสอนเอาไว้แล้วเนาะนะครับเมื่อเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแนบไว้ข้างล่างนะครับอ่ะ ลองเข้าไปดูก็ได้ว่าข้างในมันคืออะไร มันก็คือในส่วนของตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีให้เราเลือกเราสามารถเอาสินค้าที่เราต้องการเนี่ยนะครับมาลง ad โฆษณาได้เลย ก็คือเลือกลงได้เลยหรือว่าเราจะเข้าไปที่ ช่องโฆษณาก็คือพอเราออกมาที่หน้าแรกแบบนี้นะครับแล้วมันจะมีอยู่ด้านซ้ายมือเรา เข้ามาหน้าแรกเราจะเจอช่องนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยอ่ะนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเราจะเจออันแรกเลยก็คือ My Ad อันนี้ เรากดคลิกเข้าไปครับแล้วก็ มันก็จะมีให้เราเลือกลงโฆษณาเห็นไหมครับ ซึ่งลงได้ทั้ง targeting ad แล้วก็อ่า keyword ad ใช่ไหมครับเราก็เลือกลงได้ตามที่เราต้องการนะครับตามที่เราต้องการ โอเคไหมนะครับอันนี้คือเรื่องของ ad เนาะ อ่ะ ย้อนออกมานะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการที่เรานะครับเสียเงิน กับ กับ ad โฆษณานะครับกับอ่า Shopee อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่สามถูกต้องไหมครับ วิธีที่สามก็คือ อ่าเรื่องของการจัดอ่า โปรโมชั่นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เรื่องของการลง ad โฆษณานะครับ กับทาง Shopee นั่นเอง อันนี้คือเราต้องเสียเงิน ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ นะครับ ในการที่เราจะเลือก อ่าลงโฆษณากับเขานะ อันนี้ก็ต้องลองลองเลือกลงดูนะครับ โอเค อันนี้ก็ผ่านไปแล้วสามสามหัวข้อ สามสามหัวข้อตรงนี้นะครับ เรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมจะไม่เจาะลึกลงไปว่า เออเราเนี่ยต้องเอาไปทำยังไง ก็คือเราเดี๋ยวผมจะเอาพวกลิงก์ที่ผมเคยสอนเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ ในการใช้งานเนี่ยเอามาแนบไว้ข้างล่างนะครับว่าหนึ่งเนี่ยอ่าสอนเรื่องนี้ยังไงสามเลยสี่ไงนะครับ นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ออกมาในส่วนของ ก็ยังอยู่ในส่วนของ เรื่องของการโปรโมทอยู่ แต่ว่าจะยังเป็นในส่วนของการโปรโมทฟรี นะครับ โปรโมทฟรี ก็ให้เราเข้าไปที่ Marketing นะครับ Marketing อ่า Market Marketing นะครับ Center ตรงนี้ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน กี่ส่วนครับ ที่จริงมันมีอยู่ด้วยกัน ห้า ส่วน ทุกส่วนตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกส่วนที่อยู่ในนี้นะครับ ผมบอกเลยเลยว่ามันมีส่วนสัมพันธ์กันหมด ทำไม อ่ะ เรามาดูในหัวมาดูในในส่วนที่เราจะต้องทำเพิ่มก็คือ ในหัวข้อที่ เทคนิคที่สี่ถูกต้องไหมครับ เทคนิคที่สี่ก็คือการโปรโมทส่วนลด ของฉัน การโปรโมทส่วนลดของฉันเนี่ยนะครับ มันก็คือการการทำส่วนลดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเอาสินค้าทุกๆตัวที่เราใช้งานเนี่ยนะครับ มาทำเป็น โปรโมชั่นได้หมดเลย นะครับ ลดแลกแจกแถม ซึ่งเราสามารถที่จะ เลือกใช้งานได้นะครับ เลือกลงได้ว่า เราอยากจะทำโปรโมชั่นสินค้าตัวไหน ซึ่งเขาก็จะมีส่วนลดให้เราเลือกอยู่ในนี้ทั้งหมดเห็นไหมครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการนะครับ เพิ่มเติมแก้ไขได้ ซึ่ง ในการจัดโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ ที่เป็นส่วนลดของเราที่เราทำเองเนี่ยจากร้านค้าของเราเนี่ยนะครับ ผมก็สอนเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแนบไว้ให้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู ผมว่ามันน่าสนใจอีกหนึ่งวิธีนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ที่เท่าไหร่แล้ว เทคนิคที่สี่แล้วถูกต้องไหมครับ นะครับ อ่ะ ย้อนออกมาอีกนะครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของ Marketing Center เหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของ Shopee เองเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี แคมเปญต่างๆนะครับ แคมเปญต่างๆเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีพวก Flash Sale อ่ามี อาใช่ มีพวก Flash Sale มีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของแคมเปญเนี่ย เราจะต้องดูว่าสินค้าของเราเนี่ยนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่ห้าแล้วถูกต้องไหมครับ ก็คือการเข้าร่วมแคมเปญของ Shopee นั่นเอง นะครับ ซึ่ง Shopee เนี่ยเขาก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกเข้าร่วมเยอะแยะมากมายเลย ที่อยู่ในหน้าของแคมเปญ นะครับ เนี่ยเราสามารถเข้าได้เห็นไหมครับ จะมีพวก flash sale นะครับ เห็นไหม มี flash sale มีอะไรเงี้ย ซึ่งเราสามารถเข้าร่วมได้ แต่ว่าพวก flash sale เนี่ย นะครับ เราจะต้องเป็นร้านค้าที่ขายดี นะครับ ระดับหนึ่งนะครับ หรือว่ามันจะมีข้อความขึ้นมาตรงนี้นะครับ เนี่ย ข้อความขึ้นมาเนี่ยให้เราเลือก เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่า อ่า คลิกเข้าไปแล้วเข้าร่วม โปรเจกต์กับเขาได้ หรือรับโค้ดฟรีกับเขาได้ โอเคไหม เขาก็จะมีโค้ดฟรีให้ อันนี้ก็คือพวกแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ที่ทางตัวของ Shopee เองเนี่ยเขาได้ทำขึ้นมา ถูกต้องไหม อันนี้ก็คือเป็น เทคนิคที่ห้านะ ที่ที่ เราจะต้อง ทำนะครับ และห้ามพลาดนะครับ เรื่องของการเข้าร่วมแคมเปญ เพราะว่า ในการเข้าร่วมแคมเปญของของ Shopee เองเนี่ย จะต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะเข้าได้น้อย อย่างเช่น บางสินค้าเนี่ยเข้าได้ห้าสินค้า บางสินค้าเนี่ยเข้าได้สิบสินค้า เพราะฉะนั้นเราได้เข้าได้เข้าสินค้าได้น้อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูให้ได้ว่า สินค้าที่เราเข้าร่วมเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกเลยว่า สินค้าที่เราเข้าร่วมเนี่ยเห็นไหมได้ห้ารายการห้ารายการนะครับห้ารายการสิบรายการเห็นไหมสิบรายการแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องดูแล้วว่าสินค้าตัวที่เราใช้งานอยู่เนี่ยแล้วแล้วขายดีจริงๆเนี่ยเราสามารถเอาเข้าร่วมแคมเปญกับเขาได้ไหม นะครับ ไม่รวมถึง flash sale นะ flash sale ก็อยู่ในในช่วงในส่วนของที่เขาจะใช้หรือว่าโปรโมชั่นอื่นๆ ก็ต้องไปอยู่ไปดูว่าอ่า Shopee เขามีให้เราเนี่ยนะครับเข้าร่วม โปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ รับโค้ดส่วนลดอะไรบ้างนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีที่ห้า นะครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของ Marketing Center เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาดูต่อก็คือในส่วนของ ส่วนลด ของฉัน ส่วนลดของฉันตรงนี้จะเป็นโค้ดส่วนลดนะครับ ซึ่งโค้ดส่วนลดตรงนี้จะมีแบ่งออกเป็นสองส่วน อืม การทำโค้ดส่วนลดจะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นโค้ดส่วนลดที่อยู่หน้าร้าน กับอีกส่วนหนึ่งคือโค้ดส่วนลดเฉพาะสินค้า อ่า เฉพาะสินค้านะครับ หน้าร้านนี่คือสมมติว่าทั้งหมดทั้งร้านเนี่ยนะครับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เฉพาะร้านค้า อ่า เฉพาะสินค้าเนี่ยก็คือให้เราเลือกสินค้ามาเลยครับว่าสินค้าเนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อ่ะ ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้เห็นไหม เขาก็จะมีให้เราเลือกสินค้าขึ้นมาเป็น คิว อาร์ Code นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฉพาะร้านค้า เนี่ยโดยร้านค้าเนี่ยเขาจะขึ้นมาทั้งหมดเท่าไหร่ ก็จะขึ้นเป็นรูปร่างมาให้รายละเอียดมาให้ตรงนี้มาให้แบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ เพิ่มเติมได้อ่าเพิ่มเติมได้นะต้องบอกประมาณแบบนี้ครับซึ่งอันนี้ก็สามารถสร้างความจูงใจให้กับ ลูกค้าได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมเรื่องของโค้ดส่วนลดตรงนี้นะครับมาทำกันซะ นะครับ อ่าอย่างร้านนี้น้องเขาก็ยังไม่ได้ทำเนาะนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับแล้วก็ ลองเอาไปใช้กันดูผมมองว่าการสร้างโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมเนี่ยนอกจากว่าตอนนี้เนี่ย Shopee เขาก็จะมีเรื่องของ Shopee Buddy ใช่ไหมครับที่จะมาช่วยเรื่องเสริมของอ่า รายการส่วนลดเราก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับเพื่อจะทำให้ เราขายได้ ดีขึ้น โอเคไหมนะครับอันนี้คือในส่วนของ วิธีที่เท่าไหร่ครับวิธีที่หกแล้วนะครับก็คือ การที่เราจะ สร้างโค้ดส่วนลดที่หน้าร้านค้าให้กับร้านค้าของเรานั่นเอง นะครับโอเคมาดูวิธีที่เจ็ดวิธีเจ็ดคืออะไรเทคนิคที่เจ็ดก็คือ การที่เรานะครับจะสร้างนะครับสินค้าขายดีประจำร้านค้าคำว่าสินค้าขายดีประจำร้านค้าเนี่ย จริงๆแล้วสินค้าที่เราจะเอามาทำเนี่ยนะครับ จะต้องบอกก่อนว่าจะต้อง อย่างน้อยเนี่ยนะครับจะต้องมียอดขายอืมมันจะต้องมียอดขาย ถึงจะดี นะครับแล้วก็เลือกสินค้าแนะนำว่าเลือกสินค้าให้ครบแปดชิ้นเพราะว่าเขาจะมีวิธีการเลือกนะครับแปดชิ้น มันก็จะไปโชว์ที่หน้าร้านค้าให้เราแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ให้เรา นะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่เท่าไหร่ละ วิธีเท่าไหร่ละอ่า หนึ่งคืออะไรครับหนึ่งก็คือปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งหน้าร้านของเราให้น่าสนใจใช่ไหมครับ สองก็คือการโปรโมทฟรีใช่ไหมครับ สามก็คือการจัดส่วนลด นะครับของเรานะครับสี่ก็คือการเข้าร่วมแคมเปญต่างๆของ Shopee ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือแคมเปญนะครับแล้วก็ห้าก็คือลง ad นะครับลง ad กับ Shopee ใช่ไหมลง ad ทั้ง Targeting Ad แล้วก็ Keyword Ad นะครับ แล้วก็ หกก็คืออะไรครับสร้างโค้ดส่วนลดนะครับเมื่อกี้ข้างรถสร้าง โค้ดส่วนลดแล้วก็เจ็ดก็คือสร้างหมวดหมู่นะครับให้กับสินค้าขายดีประจำร้านของเรานั่นเอง นะครับสร้างสินค้าประจำสินค้าขายดีประจำร้านนะครับ อันนี้ก็คือ บทสรุปของของทั้งเจ็ดข้อแต่ว่ามันยังมีอีกสองข้อซึ่ง จริงๆแล้วถามว่าจริงๆสำคัญไหมผมจะบอกเลยว่าเป็นส่วนสำคัญถ้าสินค้าเราเยอะนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ เราจะต้องทำการจัดการหมวดหมู่ นะครับให้กับสินค้า เพราะอะไรเวลาที่ เราจัดหมวดหมู่สินค้าเนี่ยนะครับให้กับร้านค้าหรือว่าต่างๆเนี่ย สินค้ามันจะไปโชว์ที่หน้าร้านค้าซึ่ง เวลาลูกค้าเขาจะเลือกซื้อหรือเราจัดโปรโมชั่นเอาไว้สิบรายการเงี้ยนะครับพอเรามาจัดหมวดหมู่แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เวลาลูกค้าเข้าไปคลิกเลือกหรือว่าคลิกสั่งซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ เขาจะสามารถคลิกเลือกหรือว่าคลิกสั่งซื้อสินค้าได้อะ อย่างเช่น การจัดหมวดหมู่แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดู มันก็จะมีพอเขาเข้ามาที่หน้าร้านเนี่ยเห็นไหม นะครับอันนี้คือในหน้าเว็บเห็นไหมมันก็จะเป็นหมวดหมู่ให้น่าสนใจนะเห็นไหมสินค้ามันก็จะเรียงขึ้นมาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับอะไรได้ต่างๆตรงนี้ทั้งหมดอันนี้ก็คือในส่วนของสินค้าที่ที่เราได้ทำการจัดหมวดหมู่เอาไว้ถูกต้องไหมครับ ให้กับอ่าให้กับเล็ก อ่าให้กับสินค้าของเรานะครับยิ่งมีเยอะจัดหมวดหมู่ดีลูกค้าเข้ามาดูเข้ามาเลือกคลิก เลือกซื้อเนี่ยมันก็จะได้ง่ายนะครับอาจจะจัดเป็นหมวดหมู่ของ อ่าเครื่องใช้เครื่องกระเป๋าเครื่องนาฬิกาอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่เราจะจัดหมวดหมู่ว่าเราขายสินค้าอะไรอันนี้ก็คือ เทคนิคที่ ที่เท่าไหร่ที่แปดใช่ไหมครับการจัดหมวดหมู่ ร้านค้าอ่าสินค้าให้กับร้านค้า เทคนิคสุดท้ายนะครับ ที่ หลายๆคนอาจจะพลาดไปก็คือการแชร์สินค้าของเราเนี่ยนะครับไปยังสื่อ สื่อโซเชียลต่างๆอ่า นะครับ แชร์ไปในสื่อ โซเชียลต่างๆซึ่งเราในในมือถือเนี่ยนะครับเราสามารถเข้าไปแชร์ ในในส่วนของสื่อหรือว่า แชร์ออกไปในในหน้านะเราเข้ามาที่หน้าหน้าร้านแบบนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าผมต้องการจะแชร์สินค้าตัวหนึ่ง ผมก็เข้ามาแล้วก็ กด คัดลอกนะครับ แล้วก็กดแชร์ออกไป เนี่ยก็กด copy ใช่ไหมครับสินค้าแล้วก็คัดลอกแล้วก็เอาไปโพสต์ในสื่อต่างๆซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ เรียกว่าเราก็สามารถที่จะช่วยเรื่องของการโปรโมทนะครับให้ร้านค้าเราเนี่ยนะครับสาสามารถทำให้คนมองเห็นมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอ่อมันจะมีพวกโค้ดส่วนลดต่างๆนะครับที่ที่ Shopee เขามีเพิ่มขึ้นมาก็คือ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมขาดลืมไปก็คือการเข้าร่วม Shopee Buddy Shopee Buddy เนี่ยจะต้องเข้าร่วมใน ในมือถือเท่านั้นนะครับซึ่งผมทำเอาไว้ให้แล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เอาเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยนะครับเรียงมาให้เลยว่า เก้าเทคนิค นะครับจริงๆก็คือสิบแหละเก้าเทคนิคขายดี ช่วยให้ขายดีใน Shopee เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างผมก็จะเอาไปแนบเอาไว้ข้างล่างแล้วก็ให้ให้แต่ละท่านเนี่ยคลิกเอาเข้าไปดูแล้วกันว่า อ่าหนึ่งคือดูเนื้อหาอะไรสองอะไรสามอะไรสี่อะไรแบบนี้ผมว่ามันจะได้ทำให้หลายๆคนเนี่ยลองไปปรับและลองเอาไปทำตามดู ดีไหมนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับ เก้า วิธีช่วยให้ร้านเราเนี่ยนะครับขายดีขึ้นใน Shopee นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน แต่รู้สึกว่าอยากรวมเนื้อหาเกี่ยวกับ เทคนิคการขายของใน Shopee มารวมเอาไว้ บางคนเนี่ยไม่ไม่ยังไม่ได้เป็นร้านขายดีก็จะเข้าร่วมเกี่ยวกับเรื่องของ flash sale พวกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรือว่า flash sale ที่ที่แบบต้องต้องใช้โค้ดคือร้านขายดี ต้องเป็นร้านขายดีหรือร้านร้านแนะนำก่อนและอะไรเงี้ยถึงจะเข้า flash sale แบบนั้นได้ ซึ่งอย่างพวกเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นร้านขายดีอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะไม่สามารถเข้าร่วมได้ อ่าอันนี้ต้องบอกก่อน ว่าอีกหนึ่งวิธีที่ดีก็คือทำยังไงก็ได้ให้ร้านเราเป็นร้านขายดีแล้วเข้าร่วม flash sale ให้ได้ อันนั้นเราจะยิ่งขายดีแล้วยิ่งปังมากนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็หวังว่าเทคนิคทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยนะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยขายของได้ดีขึ้นอ่ะสรุปก็คือนะครับ ที่เทคนิคที่หนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับแต่งนะครับ หน้าร้านของเราให้น่าเชื่อถือนะครับสองโปรโมทฟรีนะครับสามจัดโปรโมชั่นส่วนลดนะครับสี่จัดแคมเปญนะครับที่ Shopee เขามีมาให้เราเลือกเข้าร่วมทั้งโปรโมชั่นแล้วก็โค้ดฟรีเลยต่างๆให้เราเข้าให้หมดนะครับ แล้วก็ห้าก็คือเราลง ad โฆษณากับเขาพวก targeting ad หรือว่า keyword ad นะครับ แล้วก็หกก็คือนะครับ สร้างสร้างโค้ดส่วนลดนะครับที่หน้าร้าน หรือว่าสินแค่เฉพาะสินค้าก็ได้นะครับ แล้วก็เจ็ดก็คืออะไรครับ สร้างหมวดหมู่ ร้านขายดีอาสินค้าขายดี นะครับ นั่นเอง นะครับ แล้วก็แปดสร้างหมวดหมู่นะครับ ให้กับสินค้า จัดเรียงสินค้าตามประเภทแยกให้ดีออกมานะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้ แล้วก็ สุดท้ายก็คือเก้าก็คือการคัดลอกเอาลิงก์ของเราเนี่ยนะครับไปโพสต์ยังสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น ไอ จี เป็น Twitter เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง การแชร์พวกนี้เนี่ย การแชร์ลิงก์เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วทำได้ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นในมือถือจะทำได้ดีนะครับ โอเคไหมนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนะอ่าวิดีโอนี้นะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยขายดีขายปังมีเงินเป็นกอบเป็นกำกันทุกคนนะครับ ก่อนจากกันไปสุดท้ายจริงๆก็คือนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอเนาะนะครับ แล้วก็ฝากนะครับ อย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเอาไว้เวลาที่ มีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆได้เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับธุรกิจได้ แล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดก็คือทุกๆวิดีโอที่ผมทำขึ้นเนี่ยนะครับทำขึ้นจากประสบการณ์และการใช้งานนะครับ หัดอาจจะตกหรืออาจจะขาดอะไรตรงไป ยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ว่าเอาลองเพิ่มเทคนิคนี้เข้าไปลองเพิ่มวิธีนี้เข้าไปทำไมถึง เพิ่มคอมเมนต์ได้ เพราะว่าจะได้เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆที่ต้องการกำลังหารายได้ แล้วก็หารายได้เสริม ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เจอกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ